สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาวิพากษ์หนังสือกรณีธรรมกายของท่านสมเด็จปอ.ปยุตโตนะครับ ผมเห็นว่าหนังสือเล่มนี้อันตรายต่อพุทธศาสนาและต่อชาติเป็นอย่างยิ่ง นี่อาจจะเป็นการมองต่างมุมนะครับ แต่ผมขอกราบเรียนว่าผมมีความรักในพุทธศาสนาและหวังดีต่อประเทศชาติจริงๆ ท่าน ลองเมตตาฟังดูสักนิดนะครับ ผมเชื่อว่าที่มีการปลุกระดมว่าธรรมกายไม่ดีจนนำไปสู่การบุกวัดนั้น ก็เพราะหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวที่ชี้นำนะครับ อาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ที่ต่อต้านธรรมกายและเคยถวายฎีกาขอเลื่อนสมณศักดิ์ให้สมเด็จปอ.ปยุตโตนั้น ก็อ้างหนังสือเล่มนี้เพื่อต่อต้านธรรมกาย
เจ้าคุณอ่านหรือเปล่าเรื่องธรรมกายเจ้าคุณทำปิฎกเขียนออกมาอ่านหรือเปล่าเห็นแล้วเข้าใจไหมว่านั่นน่ะที่เขียนมาทั้งหมดนั่นแสดงว่าเป็นสอนเรื่องสัทธรรมปฏิรูปเป็นสอนตรงกันข้ามที่พระพุทธเจ้าสอนเจ้าคุณเห็นดีเห็นงามด้วยใช่ไหม
ที่ร้ายกว่านั้นนะครับ ก็คือผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ คงไม่ได้อ่านหนังสือนี้นะครับ เพียงแต่เห็นชื่อหนังสือนี้ และโดยท่านสมเด็จเขียนเรื่องนี้ก็เชื่อตะพึดตะพือครับ และบางท่านก็คงจะอ่านผ่านๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะถ้าอ่านให้ละเอียดจะเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้มีข้อบกพร่องมากมายเลยครับ ผมขอกราบเรียนว่าแม้สมเด็จจะเป็นพระที่น่าเชื่อถือ เราเคารพได้แต่ท่านไม่ใช่เป็นศาลนะครับ อย่างงมงาย อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ โปรดยึดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องกาลามสูตรนะครับ อย่าเชื่อเพียงเพราะ คนเขียนนั้นเป็นอาจารย์เป็นพระที่น่าเชื่อถือนะครับ เรื่องนี้เหลือเชื่อจริงๆ หนังสือเล่มนี้หนา 456 หน้า พิมพ์ซ้ำตั้ง 31 หน แถมให้ดาวน์โหลดได้จากเว็บของวัดของสมเด็จเอง แต่กลับมุ่งเน้นตอบโต้บทความเพียงแค่ 11 หน้านะครับ ของพระลูกวัดธรรมกายรูปหนึ่งที่สมเด็จ อ้างว่าเป็นเอกสารของวัดธรรมกาย ซึ่งไม่ใช่นะครับ นี่คือเป็นจุดที่ผิดพลาดตั้งแต่ต้นครับ เมื่อปี 2542 นะครับ พระหนุ่มท่านนั้นนะครับ อายุ 38 ปีบวชมา 14 พรรษา แต่สมเด็จท่าน อายุ 61 ปีบวชมาแล้ว 38 พรรษา เรียกว่าเป็นการ ชกข้ามรุ่นระหว่างพ่อลูกเลยก็ว่าได้นะครับ ระหว่างพระผู้ใหญ่กับพระลูกวัดเด็กๆของวัดธรรมกาย ซึ่งท่านเขียนบทความนี้ขึ้นมาจะถือเป็นเอกสารของวัดธรรมกายไม่ได้หรอกครับ เรื่องนิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตานั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือว่าขณะนี้มีบางท่านนะครับ ประกาศตัวตรัสรู้แล้ว สมเด็จท่านคิดอย่างไรครับ
บรรลุอรหันต์จริงหรือเปล่า อาตมาก็ตอบ จริง
บางท่านบอกว่าไม่อยากเป็นแค่อรหันต์จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต สมเด็จเคยกล่าวถึงไหมครับ
ไม่ใช่แค่บรรลุอรหันต์
อรหันต์นั่นคือสาวกของพระพุทธเจ้า
หลวงปู่ปรารถนาจะไปสูงกว่านั้นอีกถูกไหมฮะไกลกว่านั้นอีก
ใช่ ใช่
ตามบทความของ พระเด็กรูปนั้นนะครับ เขาก็ไม่ได้สรุปนะครับว่านิพพานเป็นแบบไหนกันแน่ แต่สมเด็จกลับไป ยัดเยียดบอกว่า เขาตัดสินอย่างนี้แล้วการกระทำแบบนี้นั้นเป็นการมีอคติต่อธรรมกายหรือไม่ครับอันที่จริงสมเด็จควรรวบรวมตำราข้อเขียนหรือเทปของเจ้าวาดธรรมกายมาวิพากษ์จึงเป็นการหาข้อมูลที่ถูกต้องควรมีระเบียบวิธีวิจัยที่กล่าวถึงปัญหาเป็นข้อๆแสดงวิธีศึกษาอย่างเป็นระบบและลงมือวิเคราะห์ให้เห็นข้อผิดพลาดเป็นเปลาะๆพร้อมบรรณานุกรม ไม่ใช่เอาบทความสั้นๆอันหนึ่งมาวิพากษ์หนังสือนี้ยังกลับเริ่มต้นด้วยการพาดหัวพิพากษาในเชิงลบเช่น กรณีธรรมกายถึงขั้นจ้วงจาบพระธรรมวินัยตั้งแต่หน้าที่1หน้าที่4ก็บอกว่าทำพระธรรมวินัยให้วิปริตร้ายยิ่งกว่า หรือหน้า28ก็บอกว่าถ้าตีรวนพระไตรปิฎกได้ก็ถอนรากพระสงฆ์ไทยสำเร็จ อย่างนี้เป็นการสรุปโดยไม่ทันวิเคราะห์เลยครับ ในหนังสือนี้สมเด็จไม่ควรที่จะ พูดถึงเรื่องกับพี ของธรรมกายเลยนะครับเช่นเรื่องปาฏิหาริย์แม่ชีไปปัดระเบิดอะไรต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับสงฆ์ไทยเนี่ยครับมีเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์มากมายมหาศาลแต่ว่าท่านอาจจะเพ่งโทษไปที่ธรรมกายหรือไม่ครับ อย่างเช่นเรื่องหลวงปู่แหวนเหาะได้ หรือสีลิงดำก็มีหนังสือเรื่องอิทธิฤทธิ์ของท่านเช่นกัน ถ้าเสิร์ชใน Google ด้วยคำว่าปาฏิหาริย์หลวงปู่ ก็จะออกมานับไม่ถ้วนเลยครับ ท่านสมเด็จจึงไม่ควรเพ่งโทษเฉพาะธรรมกายนี้นะครับยิ่งกว่านั้นนะครับสมเด็จยังเอาคำสัมภาษณ์ของพระวัดธรรมกายอีกรูปหนึ่งที่ไม่ได้ระบุชื่อ มาบอกว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ใช้เฉพาะความสงบนิ่งมาเอาชนะบางทีก็ใช้ฤทธิ์หรืออื่นๆบ้าง แต่ข้อนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่วัดธรรมกายเลือกใช้วิธีสงบนิ่งนับว่าจะดีแล้วนะครับสมเด็จไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้หรืออย่างไรครับที่เหลือเชื่อกว่านั้นนะครับสมเด็จปอ.ประยุตโตยังเขียนได้ถึงขนาดมองผู้ที่คุกคามธรรมกายในเชิงบวกแทนที่จะเตือนฝ่ายคุกคามให้เลิกก่อกรรมกับชาวพุทธด้วยกัน เช่นบอกว่าเขาสอนผิดๆท่านไปตัดสินเขาสอนผิดๆตั้งแต่แรกเลยเหรอครับ หรือว่าบอกว่าเขารุนแรงเพราะเขารักพุทธศาสนาชาวพุทธที่ไหนครับใช้ความรุนแรงในการรักพระพุทธศาสนาทำไมท่านพูดเช่นนี้เรื่องสิ่งก่อสร้างใหญ่โตมหัศจรรย์ ท่านก็ออกตัวว่าท่านไม่ค่อยมีความรอบรู้ทางด้านนี้ แต่ท่านก็ใช้หน้ากระดาษวิพากษ์ไปถึงตั้ง25หน้าทั้งที่ท่านออกตัวว่าไม่รู้ ดูสิครับท่านเขียนอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านบอกว่าถึงจะหาเงินก็ไม่เห็นจะคุ้ม ถ้าสร้างแล้วช่วยให้เงินเข้าประเทศปีละ100 ล้าน กว่าจะคุ้มทุน 70,000 ล้านก็700 ปี ข้อนี้สมเด็จปอ.ประยุตโตไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเลยไม่ควรพูดด้วยความไม่รู้เช่นนี้นะครับสมเด็จพยายามจะบอกว่าสิ่งก่อสร้างในสมัยพุทธกาลนั้นไม่ใหญ่โตแต่ท่านไปดูสถูปสารจี ตักกศิลาและอื่นๆสิครับใหญ่โตขนาดไหนสมเด็จบอกว่าพระเจ้าอโศกสร้างเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าในบริเวณที่พระองค์ประสูติและตรัสรู้อันนี้ไม่จริงเลยครับดูสิ่งก่อสร้างสมัยพระเจ้าอโศกสิครับกระจายทั่วอินเดียไม่ใช่อย่างที่ท่านพูดเลยครับพุทธสถานบรมพุทโธที่ชวาก็ยิ่งใหญ่เหลือคณานับแต่ท่านกลับมองไม่เห็นคุณค่า หาว่าสิ้นเปลืองมากมาย ท่านไม่ควรจะไปปรามาสผู้อื่น พุทธสถานของพระเจ้าอโศกที่ท่านยกย่องก็พินาศหมดสิ้นเพราะประชาชนแถวนั้นเปลี่ยนศาสนานั่นเองนะครับดูมหาวิทยาลัยนาลันทะสิครับสร้างขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่มีนักศึกษาเป็นหมื่นคนมีอาจารย์ 1,500 คนอันนี้ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตมาก พอๆกับธรรมกายเจดีย์หรอครับสมเด็จกลับบอกว่าอาคารที่วัดเชตวันนั้นไม่ใหญ่ ใหญ่แต่บริเวณเท่านั้นคือเป็นสวนหรือป่า อันนี้ขัดความจริงเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านก็คงจำได้ว่าที่ดินแปลงนี้ซื้อมาแพงมหาศาลตั้ง18 โกฏเอาเงินมาปูบนพื้นเลยแต่สิ่งก่อสร้างนั้นยิ่งใหญ่กว่าอีกครับถึง36 โกฏแสดงว่าสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนกุฏิของพระพุทธเจ้านั้นอาจจะเล็กกว่าของสมเด็จไม่ใช่ประเด็นนะครับสมเด็จบอกว่าพระพุทธเจ้า ไม่เคยสร้างวัดที่ไหนใหญ่โต สมเด็จพยายามที่จะบอกว่าธรรมกายไม่ควรสร้างอย่างใหญ่ใช่ไหมครับ แต่วัดดังๆที่บุกรุกที่บนภูเขาส่วนมาก อาจเป็นเจ้าวาดเป็นคนนำสร้างมากมายท่านดูตามภาพสิครับสมเด็จยังบอกว่าพระในสมัยพระพุทธเจ้าไม่มีวัดอยู่อาศัยตามโคนต้นไม้แต่ความจริงนั้นในสมัยพุทธกาลมีทั้งพระป่าและพระบ้าน เทวทัตนิยมให้พระอยู่ตามโคนต้นไม้สถานเดียวแต่พระพุทธเจ้าไม่ยินดีสมเด็จต้องการให้พระอยู่ป่า อย่างเดียวเหรอครับสมเด็จท่านอาจไม่เข้าใจหลักประชาธิปไตยจึงพูดถึงเรื่องว่าคนส่วนมากไม่รู้เรื่องโลกแบนหรือไม่รู้เรื่องโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ อันนี้จริงครับท่านคงต้องแยกแยะใหม่นะครับระหว่างเรื่องศิลปะวิทยาการนั้นถามคนส่วนใหญ่ไม่ได้หรอกครับจะถามคนส่วนใหญ่จะสร้างจรวดไปดวงจันทร์ถามไม่ได้ครับหรือรูปวาดที่แพงๆนับพันล้านเนี่ยนะครับถามผมถามสมเด็จก็ไม่ทราบหรอกครับว่าจะมีมูลค่าได้ขนาดนั้นหรือมีความสวยงามอยู่ตรงไหน เรื่องศิลปะวิทยาการนั้นต้องถามผู้รอบรู้ครับแต่เรื่องของประชาธิปไตยนั้นต้องถามคนส่วนใหญ่เพราะว่าสัจธรรมนั้นอยู่ข้างคนส่วนใหญ่ครับ อย่างเช่นการประเมินค่าทรัพย์สินนะครับผมก็ต้องใช้วิธีการเปรียบเทียบตลาดดูว่าคนส่วนใหญ่แถวนั้นเขาซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ราคานั้นแหละครับก็คือราคาที่ควรจะสะท้อนมูลค่าตลาดที่แท้จริงนั่นเองนะครับพฤติกรรมตลาดเป็นตัวกำหนดมูลค่าทรัพย์สินนะครับเราจึงต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ แต่บางครั้งก็อาจจะมีข้อมูลที่สูงต่ำผิดปกติเรียกว่า outliers บ้างนะครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้นั้นเป็นเรื่องที่สามารถอธิบายได้นะครับบางครั้งบ้านในบริเวณนั้นซื้อขายกันในราคาประมาณ1ล้านอาจจะบวกลบ 10% แต่บางทีอาจจะมีสูงหรือต่ำผิดปกติอันนั้นเป็นเรื่องที่สามารถที่จะเข้าใจได้เพราะเป็นความจำเป็นบางประการนั่นเองนะครับในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าให้ยึดพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทน แต่แม้พระธรรมวินัยบางข้อ ถ้าเห็นว่าควรจะแก้ไขพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้ทำได้นี่แสดงว่าพระพุทธเจ้ายอมรับปัญญาและความเป็นอิสระของคณะสงฆ์ส่วนใหญ่นอกจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังปฏิเสธการแบ่งชั้นวรรณะเห็นคนเท่าเทียมกันบวชให้จัณฑาลจึงนับว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งประชาธิปไตย ประชาธิปไตยนั้นยังเป็นเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ของประชาชนไม่ใช่เป็นแค่เพียงผลผลิตหรือ Product เท่านั้นนะครับโดยสรุปแล้วหนังสือธรรมกาย 456 หน้าวิเคราะห์จากบทความของพระหนุ่มรูปหนึ่งไม่ได้มาจากเอกสารของวัดธรรมกายเลยแม้แต่น้อย จะใช้ตัดสินธรรมกายไม่ได้เลยครับ แต่หนังสือเล่มนี้กลับกลายเป็นพิษร้ายเพราะว่ามีผู้เอาไปอ้างอิงว่าธรรมกายผิดอย่างนั้นอย่างนี้จนนำไปสู่การทำลายล้างในวันนี้ครับขอทุกท่านโปรดใช้ปัญญาในการพิจารณา และขอทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ประเทศไทยมีความเจริญยิ่งยืนสถาพรยิ่งยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับ